สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะคะ ชั่วโมงที่แล้วคุณครูแจ้งจุดประสงค์นักเรียนให้นักเรียนทราบนะคะ ว่าเราจะเรียนอะไรกันบ้างนะคะ ชั่วโมงนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับนะคะ อาณาเขตติดต่อที่ตั้งนะคะ ที่ตั้งของอำเภอนครไทย อาณาเขตติดต่อของอำเภอนครไทยนะคะ อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เป็นอำเภอที่มีพื้นที่มากที่สุดนะคะ อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดนะคะ มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบสูงประกอบด้วยภูเขาและที่ราบระหว่างหุบเขานะคะ ทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญคือทรัพยากรป่าไม้นะคะ นี่คือภาพจากดาวเทียมนะคะ นี่คือที่อยู่นะคะ แต่ละตำบลนะคะ ตำบลต่างๆ ตำบลบ่อโพ ตำบลนาบัว ตำบลสภาพลักษณะของอำเภอนครไทยคือเป็นที่ราบระหว่างหุบเขานะคะ ส่วนที่ขาวๆนะคะ ตรงนั้นคือที่ตั้งบ้านเรือนนะคะ ของเรานะคะ นักเรียนก็ดูว่าตัวเองนะคะ อยู่ตำบลไหนและตั้งอยู่ตรงไหนนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ นี่คือภาพถ่ายจากดาวเทียมนะคะ ที่ตั้งนะคะ อำเภอนครไทย อยู่ห่างตัวจังหวัดนะคะ โดยเส้นทางรถยนต์ประมาณ เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ตั้งอยู่ระหว่างละติจูดที่ สิบหก องศา สี่สิบเจ็ด ลิบดา หนึ่ง ฟิลิปดานะคะ ถึง สิบเจ็ด องศา ยี่สิบแปด ลิบดา หนึ่ง ฟิลิปดาเหนือนะคะ และเส้นลองจิจูดที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะคะ องศา สามสิบห้า ลิบดา สิบสอง ฟิลิปดานะคะ ถึง หนึ่งร้อย หนึ่ง องศานะคะ ห้าสิบเอ็ด ฟิลิปดานะคะ หนึ่ง ลิบดานะคะ ตะวันออกนะคะ มีเนื้อที่ประมาณ สองพันสองร้อยสี่สิบสี่จุดสี่ สามเจ็ด ตารางกิโลเมตรนะคะ เป็นอำเภอที่มีเนื้อที่มากที่สุดของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ นี่คือแผนที่นะคะ ตำบลนะคะ ในอำเภอนครไทยนะคะ อำเภอนครไทยนะคะ จากเมื่อกี้ที่ครูให้ดูไปแล้วมีมี สิบเอ็ด ตำบลนะคะ ในแผนที่เมื่อกี้นะคะ ได้แก่ตำบลอะไรบ้าง ตำบลบ้านแยง ตำบลห้วยเฮีย หนองกระเท้า นครไทย บ้านพร้าว เนินเพิ่ม บ่อโพ ยางโกน นาบัว น้ำกุ่ม นะ นครชุมนะคะ ตำบลที่มีเนื้อที่มากที่สุดนะคะ คือตำบลหนองกระเท้า และรองลงมาคือตำบลเนินเพิ่มนะคะ ส่วนตำบลที่มีเนื้อที่น้อยที่สุดคือตำบลบ้านพร้าวนะคะ มาดูอาณาเขตติดต่อนะคะ อาณาเขตติดต่อของอำเภอนครไทยนะคะ มีติดต่อกับจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะคะ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะคะ และก็อำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ทางด้านทิศเหนือนะคะ ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะ ทิศใต้ติดต่ออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ทิศตะวันตกนะคะ ติดต่ออำเภอชาติการและก็อำเภอวังทองนะคะ นี่คืออาณาเขตติดต่อของอำเภอนครไทยนะคะ อำเภอนครไทยมีลักษณะภูมิศาสตร์นะคะ ภูมิศาสตร์ก็คือแผนที่ทางอากาศที่ครูให้ดูไปเมื่อกี้นะคะ รูปถ่ายทางอากาศนะคะ คือมีลักษณะภูมิศาสตร์ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูงนะคะ ส่วนที่เขียวๆที่นักเรียนเห็นนะคะ ประกอบไปด้วยป่าและภูเขา มีที่ราบลุ่มเป็นส่วนน้อย ที่ราบลุ่มที่สำคัญคือที่ราบลุ่มหุบเขาอำเภอนครไทยนะคะ ก็ส่วนที่เราตั้งถิ่นฐานกันตรงที่ขาวๆที่มีสีฟ้าที่มีแม่น้ำนะคะ พื้นที่โดยทั่วไปมีความสูงจากระดับน้ำทะเล สี่ร้อย เมตรนะคะ พื้นที่ทั้งหมด มีกี่ไร่คะ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบหก ไร่โดยประมาณนะคะ ประกอบไปด้วยพื้นที่ราบก็คือพื้นที่ราบนะคะ ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ ไร่นะคะ ส่วนภูเขานะคะ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบหก ไร่นะคะ ถือว่าเป็นอำเภอที่มี พื้นที่เป็นภูเขามากนะคะ มีที่ราบน้อยนะคะ อ่ะ อ่าวันนี้คลิปนี้แล้วก็นักเรียนเอาแค่นี้นะคะ แล้วคุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้ทำนิดหน่อยนะคะ แค่สี่ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ ที่คุณครูเคยบอกไว้นะคะ ให้นักเรียนทำสมุดเอาสมุดมาหนึ่งเล่ม เป็นสมุดของวิชานครไทยบ้านเฮาเลยนะคะ นักเรียนไม่ต้องเอาผสมกับวิชาอื่นนะคะ เวลาจะส่งแล้วมันจะลำบากนะคะ ให้นักเรียนทำทำทำลงในสมุดนะคะ แล้วก็ยังไม่ต้องถ่ายมาส่งครู แค่ให้นักเรียนทำลงในสมุดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาโรงเรียนเจอกัน เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวคุณครูก็จะ ให้ส่งนะคะ โอเค นักเรียนเข้าใจนะคะ งั้นคาบนี้ชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะให้นักเรียน ทำงานต่อนะคะ เวลาว่างนะคะ เวลาเหลือนะคะ เหลือจากนี้นะคะ นักเรียนทำงานนะคะ ชั่วโมงนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ